สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยาย ลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 93 ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่คอยสนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าหมิงซื่ออินนะครับ ตกใจมากที่ได้ยินคำพูดของฟางสง เนื่องจากเวทมนต์คาถากับดักที่เขาโดนเล่นงานนั้น มันเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวกว่าที่ตัวเขาคิดเป็นอย่างมาก ดูเหมือนว่าในโลกของผู้ฝึกยุทธนั้น เวทมนต์คาถาคุณไสยมนต์ดำนี้ มันจะเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งและเป็นสิ่งที่ยากจะใช้พลังใดหักล้าง ฟางสงนั้นนะครับ เขาก็ได้หันไปยังทิศทางของศิษย์พี่ซีหรือว่าหมิงซื่ออินนะครับ จ้องมองด้วยความเป็นห่วงในเวลานี้หมิงซื่ออินเองก็ได้พูดกลับมาที่ทิศทางของฟางสงว่า เฮ้ฟางสง ข้าคิดว่าเจ้าไม่ควรมาขู่ให้ข้าตกใจนะ ลู่โจในตอนนั้นนะครับ ได้รีบชูมือขึ้นเพื่อห้ามให้หมิงซื่ออินใจเย็นลงก่อน จากนั้นเขาก็แสดงท่าทีเพื่อให้ฟางสงนั้นได้พูดต่อไป ฟางสงพยักหน้าตอบรับนะครับ ก่อนที่จะพูดต่อไปในทันทีว่าข้าเองก็ไม่รู้เรื่องนี้นักข้าเองก็ไม่รู้เรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ครั้งหนึ่งข้าคือได้มีโอกาสได้เข้าไปยังหอบันทึกของสำนักบริสุทธิ์ของเราในอดีต ในตอนนั้นข้าเข้าไปเจอกับคัมภีร์ที่เกี่ยวข้องกับเวทมนต์คาถาเข้า เวทมนต์คาถานั้นแบ่งออกเป็นเวทมนต์สายขาวและเวทสายดำ ใช่แล้วผู้ฝึก ใช้พลังเวทคาถานี้นั้น จะทำให้พวกเขานั้นเดินหลงทาง หากพวกเขาหลงเดินทางผิด จะทำให้พวกเขากลายเป็นผู้ฝึกยุทธที่เดินอยู่ในหนทางของมารไปโดยปริยาย ตอนนั้นข้าเองยังเด็กมากข้าหมกมุ่น เพื่อที่จะเพิ่มพูนวรยุทธ์ของตัวเองให้ได้มากที่สุด จึงได้ลองศึกษา คุณไสยมนต์ดำเวทมนต์คาถานี้ดู แต่ถึงแบบนั้นทุกคนในสำนักบริสุทธิ์ต่างก็ปกป้องความลับเรื่องนี้เอาไว้อย่างแน่นหนายิ่งไปกว่านั้นข้าไม่พบว่าผู้อาวุโสคนไหนเลยที่เคยเรียนรู้คาถาเวทมนต์คุณไสยมนต์ดำนี้และคิดที่จะสอนตัวข้า โจจี้เฟิงนะครับที่ได้ยินแบบนั้น เขาก็ได้ ถามออกมาอย่างสงสัย เฮ้นั่นเป็นเหตุผลที่เจ้านั้นได้เลือกที่จะฝึกฝนเคล็ดวิชาหยินทั้งสามอย่างนั้นเหรอ ผู้อาวุโสสำนักบริสุทธิ์ได้บอกกับข้าไว้ เจ้านั่นบอกข้าว่าข้าน่ะเหมาะสมกับการฝึกเคล็ดวิชาหยินทั้งสามมากที่สุดแล้ว แต่เจ้านั่นไม่ได้บอกข้าเลยว่ามันควรฝึกควบคู่ไปกับเคล็ดวิชาหยินทั้งหกข้าได้แต่เรียนรู้เรื่องนี้หลังจากที่ได้พบกับท่านปรมาจารย์จีเทียนเต้า ฟางสงพูดออกมาด้วยความโกรธแค้น แล้วไงต่อ โจจี้เฟิงถามต่อไปนะครับ ฟางสงได้ยินแบบนั้นเริ่มพูดต่อไปในทันใดว่า เมื่อพูดถึงเวทมนต์คาถาคุณไสยมนต์ดำแล้วเวทมนต์คาถาน่ะมันมีข้อจำกัดเหมือนกับพลังผนึกนั่นแหละเวทมนต์คาถานั้นจะทำให้เส้นแบ่งพลังลมปราณของผู้ที่ตกเป็นเป้านั้น ได้ถูกกัดกร่อนอย่างช้าๆและในที่สุดผู้ที่โชคร้ายคนนั้นก็จะถูกปิดกั้นพลังไม่ให้ใช้พลังยุทธของตัวเองได้อีกต่อไปในความเป็นจริงแล้วเคล็ดวิชาผนึกทั้งหลายจากสำนักบริสุทธิ์ก็ได้ใช้พื้นฐานมาจากเวทมนต์คาถาทั้งนั้นแหละคนอื่นๆได้ฟังแบบนั้นก็ได้พยักหน้าด้วยความเข้าใจนี่คือเหตุผลที่ฟางสงนั้นมั่นใจว่าจะสามารถผนึกพลังวรยุทธ์ของเหล่าอัศวินดำได้นั่นเอง ฟางสงได้พูดออกมาอีกว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ถ้าหากพวกเรานั้นรีบคลายพลังคลายเวท มนต์คาถานี้ได้เร็วมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดีกับศิษย์พี่ซีมากขึ้นเท่านั้นถ้าหากปล่อยเอาไว้แบบนี้ต่อไปพลังยุทธของศิษย์พี่นั้นจะต้องถูกผนึกอย่างสมบูรณ์แบบแน่การใช้เวทมนต์คาถาแบบนี้นั้นผู้ใช้จะต้องมีร่างกาย และ ผู้ใช้ต้องมีร่างกายที่แข็งแกร่งและผู้ใช้จะต้องร่ายมันจากพื้นที่ในระยะใกล้เท่านั้นจึงจะได้ผลในทันทีเพราะเหตุนี้ไม่ว่าพวกเราจะยกเลิกคาถานี้เมื่อไหร่มันก็จะได้ผลเช่นเดิมโจจี้เฟิงได้ยินแบบนั้นนะครับก็ได้ถามออกมาเฮ้แล้วเจ้ารู้เกี่ยวกับเวทมนต์คาถามากแค่ไหนกันล่ะเจ้ารู้มากพอที่จะยกเลิกเวทมนต์คาถาพวกนี้ได้หรือไม่ ฟางสงนะครับได้พยักหน้าตอบกลับไปข้าจำได้ว่าข้าเคยอ่านวิธีการหักล้างทำลายเวทมนต์คาถามาก่อนนอกจากนั้นยังเป็นวิธีที่น่าเหลือเชื่อมันเป็นวิธีที่ข้าค้นพบในสมุดคัมภีร์เล่มนั้นมันเป็นวิธีที่น่าเชื่อถือมากที่สุดแล้วการจะยกเลิกเวทมนต์คาถาได้นั้นต้องให้ผู้ร้ายเวทต้องเวทมนต์ออกมา หรือไม่ก็ ให้เขานั้นยินยอมที่จะยกเลิกด้วยตัวของเขาเองนี่คือข้อแรกส่วนวิธีการที่สองนั้นก็คือ การทำให้ผู้ฝึกยุทธตามหลักวิถีแห่งพุทธและวิถีแห่งเตา การทำให้ผู้ฝึกวิถีแห่งยุทธและวิถีแห่งเตานั้นได้ หักล้างมันถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้วก็จะสามารถคลายเวทมนต์การสะกดได้เช่นกันถึงแบบนั้น มันจะได้ผลแต่วรยุทธ์ของผู้คลายมนต์สะกดนั้นจะต้องมากกว่าผู้ฝึกยุทธที่ใช้ การร่ายเวทมนต์คาถาเพื่อเล่นงานศัตรูก่อนหน้านั้นแต่ถึงวิธีนั้นจะใช้ได้ผลแต่มันก็มีความเสี่ยงมากอยู่ดีถ้าหากพวกเราถูกผนึกพลังยุทธต่อไปสุดท้ายพวกเราก็จะต้องฝึกฝนตัวเองต่อไปยังไงกันล่ะ ถึงแม้ว่าเจ้านั่นจะพูดแบบนั้นแต่ในตอนนี้พวกเราก็ไม่สามารถทำอะไรกับเวทมนต์คาถาของศิษย์พี่ใหญ่ศิษย์พี่ซีได้อยู่ดีฟางสงสายหัวนะครับตัวเขานั้นก้มคารวะลู่โจก่อนที่จะพูดขึ้นว่า ข้าเกรงว่า บัดนี้นั้นคนที่จะคลายเวทมนต์คาถาของศิษย์พี่ได้คงจะมีแต่ท่านปรมาจารย์จีเท่านั้นแหละหี มีแต่ท่านอาจารย์งั้นเหรอ หยวนเอ๋อและโจจี้เฟิงนั้นร้องอุทานออกมาและหันมองไปทางทิศทางของลู่โจวฟางสงได้อธิบายต่อไปในทันทีว่าใช่แล้วมันยังมีอีกวิธีมันคือวิธีที่3วิธีที่3ก็คือ การที่ให้ผู้ที่มีวรยุทธ์สูงส่งกว่าผู้ที่ถูก มนต์สะกดใช้พลังที่มากกว่าเพื่อคลายเวทมนต์สะกดนั้นให้ได้ถ้าหากใช้พลังยุทธที่แตกต่าง จากเวทมนต์คาถามากเกินไป เมื่อเป็นแบบนั้นจุดพลังลมปราณก็จะรวบรวมไปถึงเส้นลมปราณทั้งหมดก็จะแตกสลาย และถ้าหากเป็นแบบนั้นผู้ฝึกยุทธอย่างพวกเราก็จะระเบิดจนตัวแตกตายไป ตัวแตกตายจากไปนั่นเองดังนั้นมีเพียงแค่ท่านปรมาจารย์จีเท่านั้นแหละที่มีความสามารถเหนือล้ำกว่าศิษย์พี่สี่อยู่มากมายจึงสามารถหักล้างมันได้โดยตรง แม้ว่าคำอธิบายของฟางสงนั้นนะครับจะค่อนข้างสมเหตุสมผลแต่ถึงแบบนั้นลู่โจยังคงนิ่งเงียบแม้ว่าภายนอกของเขาดูเหมือนนิ่งเงียบดุจดังขุนเขาแต่แบบนั้นภายในลู่โจนั้นก็กระวนกระวายเป็นอย่างมาก เขาคิดในใจว่าเฮ้ข้าจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยสายตาของทุกคนนะครับได้แต่มองไปที่ลู่โจในตอนนี้หมิงซื่ออินได้ยินแบบนั้นก็รีบคุกเข่าอ้อนวอน ท่านอาจารย์ได้โปรดคลายมนต์สะกดให้ศิษย์ด้วยเถิดลู่โจรูปเขาของเขานะครับในตอนนี้ตัวเขาพลังกำลังคิดหาวิธีแก้ไขอยู่ <coughs> ลู่โจนั้นก็ได้พยายามวิเคราะห์ทุกอย่างนะครับการที่มีกับดักเวทมนต์คาถาอยู่ที่แม่น้ำสวรรค์และเพราะแบบนั้นตัวเขาจึงไม่สามารถส่งคนไปยังหมู่บ้านปลาสวรรค์มังกรได้อีกท้ายที่สุดแล้วนะครับหากมีคนตกเป็นเป้าหรือตกเป็นเหยื่ออย่างหมิงซื่ออินอีกไม่ต้องสงสัยเลยว่าศาลาจินทิงทานแห่งนี้นั้นจะต้องเกิดการสูญเสียมากแค่ไหนดูเหมือนว่าลู่โจนั้นไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะต้องไปตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยตัวเองส่วนการจะคลายเวทมนต์คาถานั้นลู่โจในตอนนี้ยังคงนิ่งเงียบเขาไม่มีทางอื่นนะครับทางออกที่ดีกว่านี้สำหรับเรื่องนี้เลยท้ายที่สุดแล้ววรยุทธ์ของลู่โจในตอนนี้นั้นก็ไม่ได้มีมากไปกว่าขั้นมหาราชครูเท่านั้นในตอนนั้นเองรุยมูเซิงที่ได้ยินข่าวก็รีบเดินทางมายังห้องโถงแห่งนี้หลังจากรู้เรื่องทุกอย่างแล้วเขาก็ได้วิงวอนออกมา ท่านอาจารย์แม้ว่าศิษย์น้องนั้นจะทำผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งแต่ถึงแบบนั้นเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ได้โปรดท่านอาจารย์ได้โปรดช่วยศิษย์น้องด้วยเถิดโจจี้เฟิงและฟางสงเองก็ได้ขอร้องแทนหมิงซื่ออิงเช่นเดียวกันแต่หากเป็นจีเตียนเต้าในอดีตนะครับบอกเลยเขาคง เกรี้ยวโกรธแล้วก็ไล่หมิงซื่ออินออกจากสถานที่แห่งนี้ไปเสียแล้วแต่ว่าปัจจุบันนี้ตัวเขาเปลี่ยนไปมากลู่โจนั้นนะครับได้คิดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่สุดท้ายแล้วเขาจะโบกมือและพูดออกมา เอาล่ะหมิงซื่ออินตามข้ามา หมิงซื่ออินที่ได้ยินเช่นนั้นนะครับ เขารู้สึกดีใจมากรีบลุกขึ้นเดินตามลู่โจไปในทันที ในตอนนั้นเองนะครับ คนอื่นๆก็ได้แต่ถอนหายใจเมื่อเห็นการกระทำนี้พวกเขาต่างจ้องมองไปที่หมิงซื่ออินที่เดินตามลู่โจไปยังห้องแห่งความลับหยวนเอ๋อที่เห็นแบบนั้นนะครับ ยิ้มออกมาและพูดอย่างมั่นใจ เย่ท่านอาจารย์นั้นจะต้องจัดการกับเวทมนต์คาถานี้ได้แน่ มันจะต้องไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน โจจี้เฟิงได้ยินแบบนั้นพยักหน้าออกมาเช่นกัน ถูกแล้วล่ะ ท่านปรมาจารย์จีน่ะวรยุทธ์ล้ำลึก เวทมนต์คาถาคุณใส่แค่นี้น่ะทำอะไรไม่ได้แน่ฟางสงได้ยินแบบนั้นพยักหน้าแต่เขานั้นไม่พูดอะไรออกมา รุยมูเซิงมองไปที่คนทั้งสองนะครับ ก่อนที่จะพูดว่า เพราะว่าศิษย์น้องสี่ต้องทุกข์ทรมานจากเวทมนต์คาถาคุณไสยแบบนี้ ดังนั้นพวกเจ้าต้องมีส่วนช่วย เฮ้ศิษย์พี่สามท่านหมายความว่ายังไงกัน ฟางสงและโจจี้เฟิงนั้นต่างก็งงกับคำพูดนี้ รุยมูเซิงยื่นหอกราชันของตัวเองออกมาพูดอย่างตื่นเต้นว่า มาประลองกับข้าไงล่ะ เชี่ยสิบหายแล้ว ตัดภาพมายังภายในห้องแห่งความลับนะครับ บัดนี้ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่หมิงซื่ออินนั้นได้มีโอกาสเข้ามาในห้องแห่งความลับนี้ ตั้งแต่อดีตการเนิ่นนานมาเหล่าสาวกทั้งหลายไม่เคยได้รับอนุญาตให้เข้ามายังห้องแห่งนี้ในอดีตจีเทียนเต้าได้มุ่งมั่น กับการเก็บสะสมสมบัติ นอกจากนี้นี่นั้นไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่ใช้เก็บสมบัติแต่ยังเป็นห้องที่เก็บคัมภีร์หนังสือมากมาย ที่จีเทียนเต้านั้นไว้ใช้ฝึกเตาของตัวเองไว้ใช้ฝึกพลังปานของตัวเองอีกด้วย ในห้องลับนั้นนะครับไม่มีแต่ช่องระบายอากาศหรือรูใดๆและเพราะแบบนั้นต่อให้เป็นเหล่าสาวกทั้งหลายจึงไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นการฝึกฝนของผู้เป็นอาจารย์หมิงซื่ออินได้แต่กวาดสายตามองไปรอบๆ เขานั้นนะครับได้มองไปที่ชั้นวางคัมภีร์มากมาย คัมภีร์ทุกเล่มนั้นถูกวางเอาไว้อย่างสวยงาม และก็มีอาวุธอีกมากมายหลายชิ้นด้วยกัน มันมีทั้งดาบหอกกระบอง และแม้แต่มุมห้องเองก็ยังมีอาวุธอยู่ด้วย เมื่อเห็นแบบนั้นหมิงซื่ออินได้แต่ตกตะลึง นี่มันห้องสมบัติชัดๆ ดูเหมือนว่าอาจารย์ของเขานั้นจะรวบรวมมหาอาวุธสมบัติที่สุดยอดเก็บสะสมกว่าพันปีเอาไว้ในที่แห่งนี้แห่งเดียวเลย นั่งลงซะ ลู่โจชี้ไปที่พื้นนะครับ เพราะได้ยินเสียงของลู่โจหมิงซื่ออินก็ได้รู้สึกตัวขึ้นอีกครั้ง หมิงซื่ออินรีบนั่งลงก่อนจะเพ่งสมาธิในทันที ลู่โจนั้นได้ ลูบเขาของตัวเองนะครับ จากนั้นเดินไปข้างหลังของหมิงซื่ออินเขานั้นคิดกับตัวเองว่า วรยุทธ์ของข้าในตอนนี้นั้นอยู่ในขั้นมหาราชครูเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นข้ายังทะลวงเส้นลมปราณทั้ง8ไม่ได้อีกด้วย พลังร่างอวตารของข้านั้นยังเป็นร่างจตุกายาเท่านั้น ด้วยวรยุทธ์ที่มีในตอนนี้ การจะตรวจสอบร่างกายของหมิงซื่ออินนั้นคงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไร แต่การจะทำลายเวทมนต์คาถานี้ได้ คงจะเป็นอะไรที่ ไม่ยากเกินความสามารถ หรือว่ายังไงก็ตามยังไงก็ต้องลองดูก่อน ในตอนนั้นเองนะครับลู่โจสังเกตเห็นอะไรบางอย่างหมิงซื่ออินในตอนนี้นั้น มีเหงื่อไหลเย็นออกมาทั่วตัว หากดูจากสภาพแล้วนะครับ ตอนนี้หมิงซื่ออินไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ หลังจากนั้นลู่โจได้ยกมือของเขา จากนั้น ใส่พลังปราณไปที่ฝ่ามือนะครับ ถ่ายทอดมันผ่านฝ่ามือของตัวเองไปยัง แผ่นหลังของหมิงซื่ออิน ฟุบฟุบหมิงซื่ออินรู้สึกตกใจนะครับพลังยุทธของท่านอาจารย์ช่างล้ำลึกเสียจริง เขาสามารถควบคุมพลังปราณของ ขั้นหยวนเสินเจียของเขาให้ไหลผ่านตัวข้าได้อย่างนุ่มนวลขนาดนี้ ยิ่งถ่ายทอดพลังลมปราณนุ่มนวลมากเท่าไรนะครับ โอกาสที่เส้นพลังลมปราณของหมิงซื่ออินนั้น อาจจะได้รับความเสียหายหรือบาดเจ็บก็น้อยลงเท่านั้น พระเอกนะครับก็ได้ควบคุมพลังลมปราณเพื่อที่จะตรวจสอบเส้นพลังลมปราณของหมิงซื่ออิน หลังจากนั้นเขาก็ได้กระแทกไปที่หลังของหมิงซื่ออินเบาๆ และแล้วเขาก็ทำมันหลายต่อหลายครั้งด้วยกันฟุบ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  ลู่โจได้ส่งผ่านพลังปราณมากยิ่งยิ่งขึ้นหมิงซื่ออินนะครับเป็นผู้ฝึกยุทธที่สามารถเจาะทะลวงปราณ ขั้นลมปราณทั้ง8ได้นานมามากแล้วเพราะแบบนั้นเส้นพลังลมปราณของเขาจึงแข็งแกร่งและไม่ได้รับบาดเจ็บง่ายๆแต่เมื่อพลังลมปราณของลู่โจนั้นสัมผัสเข้ากับเวทมนต์คาถาในตอนนั้นเองลู่โจก็ได้สัมผัสถึงแรงตอบโต้มหาศาลที่โต้กลับมาหมิงซื่ออินนะครับขมวดคิ้วใบหน้าของเขานั้นมีเหงื่อไหลออกมามากยิ่งยิ่งขึ้นลู่โจได้ใช้ความคิดอยู่ในใจ นี่คือพลังของเวทมนต์คาถาคุณไสยมนต์ดำอย่างนั้นเหรอลู่โจนั้นนะครับพยายามที่จะข้ามผ่านขีดจำกัดเพื่อที่จะตรวจสอบเส้นพลังปราณของหมิงซื่ออิน เส้นอื่นๆด้วยต่อไปให้ได้ แต่ถึงแบบนั้นนะครับพลังเวทมนต์คาถา จะต้องรู้ว่า มันนั้นมี ส่วนไหนที่กัดกินเส้นพลังปราณของหมิงซื่ออินบ้างเขานั้นนะครับที่พยายามทำแต่มันก็พยายามที่จะขัดขวางลู่โจอยู่ทุกหนทางเช่นเดียวกันประหลาดลู่โจนั้นรีบดึงมือกลับมานะครับแต่ถึงแบบนั้นพลังเวทก็ได้พุ่งออกมาจากด้านหลังของหมิงซื่ออินมันพุ่งออกมานะครับมันดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ลู่โจโบกมือด้วยสัญชาตญาณนะครับในตอนนั้นเขาก็ในตอนนี้นะครับเขาเข้าสู่สภาวะลึกลับมันเป็นสภาวะที่มาจากการทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์นั่นเองตั้งแต่จุดทันเทียนของลู่โจไปจนถึงสมองของเขาในตอนนั้นพลังก็ได้เอ่อล้นออก มามากขึ้นเรื่อยๆพลังของลู่โจนั้นได้ขับไล่แสงสีฟ้านะครับ พลังแสงสีฟ้านั้นจากที่อยู่ในตัวของหมิงซื่ออินมันก็ได้ถูกขับมายังร่างกายของเขาพลังสีฟ้าได้ไหลออกมาจากหลังของหมิงซื่ออินเรื่อยๆ ปังหมิงซื่ออินนั้นล้มลงกระแทกกับพื้นในขณะเดียวกันหมิงซื่ออินก็ได้สัมผัสถึง ความประหลาดใจบางอย่างดูเหมือนว่าพลังเวทมนต์คาถาคุณไสยที่เคยอยู่ในร่างกายของเขาในตอนนี้นั้นมันได้จางหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในตอนแรกนะครับหมิงซื่ออินนั้นคิดมาโดยตลอดว่ารูโจเป็นคนที่จิตใจแข็งกระด้างในตอนนี้นั้นเขากลับรู้แล้วว่าอาจารย์ของเขานั้นเปลี่ยนไปเมื่อเวทมนต์คาถาที่อยู่ในร่างกายของหมิงซื่ออินหายไป ตอนนี้นั้นเขารู้สึกได้ถึงความสุขอันท่วมท้นอีกครั้งแม้ว่าตัวเขานั้นจะได้รับผลกระทบจากการรักษาในครั้งนี้ได้ รักษาในครั้งนี้บ้างก็ตามแต่แบบนั้นหมิงซื่ออินนั้นก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างดีเคลง ตอนที่หมิงซื่ออินนั้นได้ล้มลงกับพื้นนะครับเขานั้นก็ได้ไปกระแทกเข้ากับชั้นวางอาวุธเข้าทำให้อาวุธหลายๆชิ้นร่วงหล่นลงสู่พื้นในขณะเดียวกันนะครับภาพก็ตัดสลับมาที่ณพระราชวัง แห่งหนึ่ง ในที่แห่งนั้นนะครับ ในที่แห่งนั้นมันคือห้องแห่งความมืดในที่แห่งนี้มีเพียงแสงไฟจากเปลวเทียนเท่านั้นด้วยแสงไฟที่ไม่สว่างอะไรทำให้ เรานั้น ไม่สามารถเห็นได้ว่าห้องนี้นั้นรกแค่ไหนด้านหลังบรรยากาศ ที่มืดครึ้มอึมครึมมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งสวมใส่เสื้อผ้าไหมคลุมหลับตาพริ้มอยู่สีหน้าของนางนั้นเปลี่ยนไปเล็กน้อยนางนั้นได้กระอักเลือดออกมา <coughs> นางนะครับรู้สึกโกรธมากจนได้ใช้มือปัดทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโต๊ะไปหลังจากนั้นนางก็บ่นพึมพำออกมาด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ใครกันใครกันที่ข้าทำลายเวทมนต์คาถาเวทคุณไสยของข้าได้ใครกัน ลู่โจนะครับบัดนี้ตกใจมากที่เห็นหมิงซื่ออินนั้น ได้กระเด็น ออกไปในตอนนี้ตัวเขานั้นกลับรู้สึกสดชื่นเช่นเดียวกันเขารู้สึกได้เลยที่สามารถต้านทานบทสวดพระสูตรแห่งพราหมณ์สำเร็จลู่โจมั่นใจมากว่าพลังของเขานั้นที่เพิ่งจะใช้เป็นพลังพิเศษที่ได้มาจากการทำความเข้าใจเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์อย่างแน่นอนแต่ในตอนนี้นะครับไม่ใช่เวลาที่จะมาปลาบปลื้มยินดีลู่โจคิดได้จึงรีบหันไปหาหมิงซื่ออินหมิงซื่ออินเองก็สัมผัสได้แล้วว่าพลังเวทมนต์คาถาคุณไสยได้หายไปตัวเขานั้นก็สามารถเดินพลังลมปราณจุดตันเถียนและเดินเส้นอันต่างๆได้อีกครั้งหมิงซื่ออินนั้นปรับสมดุลจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากท่านอาจารย์ขอบคุณที่ช่วยเหลือศิษย์คนนี้ฝีมือของท่านอาจารย์ไหนเลยจะมีใครที่สามารถเทียบเคียงได้อีกลู่โจมองไปที่หมิงซื่ออินด้วยสีหน้าที่เปลี่ยนไป เคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ เป็นอะไรที่มีความสามารถอย่างแท้จริงดูเหมือนว่ามันยังสามารถคลายมนต์ดำคลายมนต์สะกดเวทมนต์คาถาได้อีกด้วย ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตอนนี้เมื่อกี้ที่มันตัดสลับภาพไปที่ณพระราชวังแห่งความมืดนะครับพระราชวังแห่งหนึ่งอ่ะก็คงจะเป็นสถานที่ส่วนหนึ่งในพระราชวังที่ ส่งสี่อัศวินดำและฟานซุยเหวินมานั่นแหละเนาะเดี๋ยวเด็กผู้หญิงนั้นก็คงจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการใช้เวทมนต์นะครับคาถา คุณไสยมนต์ดำสะกดหมิงซื่ออินเราเนาะพระเอกที่สามารถทำให้ก็นางดูตกใจมากนะครับที่มีคนสามารถคลายเวทมนต์คาถาของนางได้ก็แน่แหละครับนี่คือพระเอกของเราอภิมหา GM อยู่แล้วเนาะด้วยเคล็ดวิชาอักษรสวรรค์ในตอนแรกหลายต่อหลายคนนะครับรวมถึงผมคิดว่าเอ้ยมันเป็นเคล็ดวิชาที่ค่อนข้างจะไม่น่าสนใจอะไรเนาะไปไปมามาขนาดพระเอกของเราวันนี้อยู่ในแค่ขั้นราชครูนะครับขั้นมหาราชครูผมจำไม่ได้แล้วนะแปลเป็นขั้นไอ้นู่นนะมันแปลว่าหนิงสือหรือว่าฟานไห่เนาะถ้า ยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเพราะว่าในนิยายมันจะแปลเป็นไทยให้เนาะ ก็นั่นแหละครับแต่ว่าพระเอกของเราด้วย วิชาเคล็ดอักษรสวรรค์ทำให้ช่วยหมิงซื่ออินไว้ได้ในที่สุดโอเคครับวันนี้ เราก็ขออนุญาตตัดจบไว้แค่นี้เดี๋ยวในตอนหน้าเรามาเจอกันตอนที่94เราก็มาดูความซนของหมิงซื่ออินนะครับเขาที่ได้เป็นศิษย์คนแรกในรอบพันปีที่เข้ามายัง ห้องแห่งความลับที่จีเทียนเต้าได้สร้างขึ้นเนี่ยคอยดูนะครับว่าเขาจะ ตาลุกวาวแค่ไหนหลังจากที่รักษาตัวเองหายและได้เห็นสมบัติอาวุธเทพอาวุธระดับ สูงสูงมากมายที่อยู่ในที่แห่งนี้เต็มไปหมดเนาะโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่คอยคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เพื่อเปิด สร้าง เปิดกั้นการปิดกั้นเนาะโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ